สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ที่ระลึกหล่อหลวงพ่อโสธรหน้าโบราณนะครับ เป็นเหรียญเงินลงยานะครับ สีส้มนะครับ เหรียญเงินลงยาจัดสร้างด้วยกันสิบสีด้วยกันนะครับ ผมที่เห็นนี้เป็นเหรียญสีส้มนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ผม รายได้นะครับ เพื่อจัดงานนะครับ การหล่อพระนะครับ ผม หลวงพ่อโสธรหน้าโบราณนะครับที่วัดจุกเฌอนะครับ วันที่หนึ่งนี้นะครับ จัดสร้างเพียง สี่สิบ เหรียญเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับ จารอักขระนะครับ เป็นอักขระลายมือหลวงพ่อช้างนะครับ ทุกเหรียญนะครับ จารไม่ซ้ำแบบกันเลยนะครับ ผมอันนี้เป็นสี ส้มนะครับ ผมนี่อักขระแน่นๆนะครับ หมายเลขสวยมากๆนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผม พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักถามโทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า สอง ครับ เอพุทธศรัทธานะครับ ยินดีรับใช้และบริการนะครับ หรือแอดไลน์ดีนะครับ S U R A C H A I นะครับ A ตัวเล็กเลขแปด R ตัวเล็ก I W E นะครับ ผมขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ